ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ. ຕອນນີ້ກຳລັງຈະພາເຈົ້າບ່າວໄປຫາບ້ານເຈົ້າສາວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີນທາງກັບລົດຈັກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ລົດມໍເຕີໄຊ ຫຼືວ່າລົດເຄື່ອງ. ໄປ ໄປ ອອກກ່ອນເຮົາ.
ລົດນີ້ເກັບໄມ້ຂຶ້ນເລີຍ.
ມາເຮືອນເຈົ້າສາວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍັງນັ່ງພັກກິນນ້ຳກິນໃນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຍັງຕໍ່ລາຄາສິນສອດຄ່າດອງກັນບໍ່ທັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍບໍ່ທັນໄດ້ທຳພິທີຜູກແຂນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກມາຈິບເບຍຈິບວາຍນິດໆໜ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ມາ ເຈົ້າກິນເບຍ ຂ້ອຍກິນວາຍ ເອົາ.
ຊ່ອງບໍ່? ຊ່ອງໃດນີ້ ຊ່ອງໃດ? ເບນ Channel ບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນ ສປປ ລາວເດ້.
ລາວ
ແນວ ພັກລໍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນໄດ້ໄປທາງໃດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຍັງວຽກບໍ່ທັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເລີຍບໍ່ທັນໄດ້ຜູກແຂນພີ່ນ້ອງ ຍັງຕົກລົງກັນບໍ່ທັນໄດ້ ແຕ່ວ່າແມ່ນ.
ຝາກຊ່ອງໜ່ອຍເດີ.
ຕັ້ງແລ້ວບໍ່ຊື່ຊ່ອງ?
ຕັ້ງແລ້ວ ຕັ້ງແລ້ວ.
ຊື່ແນວໃດ?
ນິງ Channel ນິງ Channel.
ເອີ ນິງ Channel ຝາກຕິດຕາມໄດ້ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານເນາະ ໃຫ້ຂໍກຳລັງໃຈເພິ່ນ. ນິງ Channel ໂຕລາວແຕ່ວ່າ ຫຼືໂຕໄທ? ໂຕລາວບໍ່?
ເຂົ້າໄປກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ກົດໃບໝາກຄິວ.
<laughs> ໂຕລາວພີ່ນ້ອງ ກໍເຂົ້າໄປຕິດຕາມຊ່ອງເພິ່ນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາຫານອອກມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ
แตกบ่ แตกก็กินเด้
บ่แตกดอก ผู้ข้าก็นั่งระหว่างกลางเลยพี่น้องเอ้ย อาหารเบิดโตใดแม่นกินโตนั้นพี่น้อง โอ้ เจ้าสาวพี่น้องเอ้ย ทางนั้น พาแพร่พาดว่าเจ้าสาวพี่น้อง
เอาเว้ย
มา มาพี่น้อง มา มา เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่าน บ่ว่าภายในประเทศและต่างประเทศ
มันเบิดเวลาแล้วน้ำนะ ดีเด้อ
เออ เอิ้น FC มากินนำ <laughs> มาพี่น้อง มา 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 ทุกคนเนาะ อาหารก็มีลาบหมูคือกันพี่น้อง ทางนั้นก็ลาบหมู นี่ก็ลาบหมูพี่น้อง
ช่องนี้สิเข้าไปกดติดตามนะ
กิน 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 มาพี่น้อง มาใส่เลยพี่น้องเอ้ย เออ ทางนี้วัยรุ่น จะได้วัยรุ่น แซ่บบ่วัยรุ่น <laughs> มิดชิลีเลยพี่น้อง บ่มีสัญญาณตอบรับ เป็นจั่งใด คักอยู่บ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ยังอิ่มแท้พี่น้อง กินมาแต่งานนั่นล่ะก็
เมาแล้ว ไม่ได้เมาแล้ว
เมาแล้วดิ เอาเมาก็กิน
ไปทางแดดนี่ ลมสูงขึ้นไปทอดทอง
มาเลยพี่น้อง ผูกแขนก็บ่ได้นั่งนะ พักผ่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันได้แต่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงานหมั้นหมายซื่อๆ พี่น้อง มีแต่ผูกแขนแบบเป็นตาโต๊ะที่หมู่เพื่อนมาซอยพี่น้องเด้ พี่น้อง เจ้าสาว มันมีเจ้าสาวแท้เจ้าสาวเทียมเด้พี่น้อง ผู้เขาเสื้อขาวนี่ของแท้เลยพี่น้อง ของเทียมผู้นั้นพี่น้อง เข้าใจผิดออกมาแต่บิดของเทียมออกมาพี่น้อง มันเป็นแบบว่า
นี่มาผูกแขนนะพี่น้องเด้อ
โอ้ สงสัยไก่บ่ละ
น้ำเขียวกินบ่
น้ำเขียวกับน้ำแดงนะ
เมาได้กินหลายอยู่นะ มาแล้วเสียว ให้โตกินเออ กินเผื่อกินไม่ได้เลย กินเมาแล้วก็แล้วนะ
สามนี่สิ
ເຜັດນຳເລີຍ ເຜັດນຳນານ.
ເອົາ ກິນ ກິນ ກິນ. ນ້ຳມັນກໍຄືສີນີ້ ອັນນີ້. ໂອ້ ຫວານຄັກອີ່ຫຼີ. ຜູ້ໜຶ່ງເມຍດຽວເລີຍຕິ. ຜູ້ດຽວເມຍດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍເມຍບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຜິດກົດກະຕິກາ. ຕ້ອງຈອບລອຍໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຈອບລອຍ. ເບົາລີເຄີຍຈອບລອຍຢູ່ບໍ່?
ລອຍເອົາເລີຍ.
ລອຍເອົາຕິ.
ດູມັນເລີຍ ແດງ ດູມັນ
ຍັງມີແຕ່ເວັນນະເນາະ. ຍັງມື້ອື່ນມື້ຮືມື້ວຽກໄດ້.
ຊອຍທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຂ້າຊອຍແຕ່ເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຕັມທີ່ເດ້ມື້ແລງເນາະ.
ຊອຍແຕ່ຢູ່ງານຢູ່ເຈົ້າບ່າວ.
ທີ່ມື້ແລງນີ້.
ໂອ້ ແດດພີ່ນ້ອງ ແຈ້ງ. ເຊີນ ເຊີນ ຍົກ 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 ເຊີນຍົກເດີ ມັນຊິບໍ່ເບິດເດ້. ເພິ່ນກໍເລີ່ມບັງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປກໍດີ ກໍເປັນງານບໍ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດຕາມເລື່ອງພໍຮີດເລື່ອງຄອງພີ່ນ້ອງ ພໍມີສື່ຕົວເລກ. ຫຼິ້ນໄປ ຫຼິ້ນໄປ ຢາຍໄປໃຫ້ທົ່ວເຖິງ. <laughs> ເອົາ ກິນ ກິນ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ.
ຍັງບໍ່ເມົາ ຍັງບໍ່ເລີກພີ່ນ້ອງ ເອົາຈົນຄານເມືອ. <laughs> ຈັດໜັກວ່າ. <laughs> ເຂົ້າຢູ່ແລ້ວ.
ມັກແບບເຕັມໆເນາະ. ໂອ້ ມັນມັກແບບເຕັມ.
ຍົກ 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 ເບິດເດີ ເບິດເດີ.
ยก ຫັ້น ยกบาดนี้ ยก
ປ່ຽນອີກແລ້ວເພງນະ
ບາງເລີຍ. ນັ່ງດົນພໍສົມຄວນພີ່น้อง รอบที่ 3 เลย เขายกพี่น้อง เขาเสิร์ฟ รอบที่ 2 ที่ 3 เลย มากินเป็นตาหน่ายเลย <laughs> กินเป็นกินเลยพี่น้อง ก็สิได้เมือเลยพี่น้อง เพราะว่าก็มีเวียกหลายอย่างเนาะที่ได้เฮ็ดพี่น้อง เมือหดเบี้ยยางก่อนพี่น้องเอ้ย ย่านยางตายพี่น้อง เพราะว่าเอามาวานนี้มันกระแทก แปลว่ารถมันทางลูกรังเนี่ยก็เต้นไปเต้นมาพี่น้อง ก็ทำให้ใบมันเหี่ยวมันยุบพี่น้อง ก็ต้องได้เมือรดน้ำพี่น้องเอ้ย มันเป็นด้านนอกพี่น้องเอ้ย คนก็ห่างเหินแล้วพี่น้อง เพราะว่าก็เฮาเวลาเมือก็เมือไผเมือมันเลยพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นงานแต่งพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นเพิ่นกินต่อพี่น้อง ส่วนผู้ข้าก็สิได้เมือเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้สวยเลย เมือเลยพี่น้องบาดนี้ เมาเลย เดี๋ยวสิรอบอกน้องก่อนพี่น้อง บอกเพิ่นว่าสิได้เมือได้วัยรุ่นได้บาดนี้ เมือ บ่าวคิกไปไสเลย
สบายดี
คือเก่า
มาเด้อ กินเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ ยก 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 ยกเบิดดูหะ บ่าว
ต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย
ในด้านครัวพี่น้อง โอ้ย เต็มซาเล้งอยู่เนาะ มีแต่คนอันนั้น ป๊าด ไปเลยพี่น้อง ไปเลย มีแต่วัยเฒ่าพี่น้อง <laughs> เข้ามาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแล้วนะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ให้อยู่ดีเป็นสุขทุกๆท่านเด้อ บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่าน พบพ้อกันในคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง